ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Smartphone วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นกระแส และพูดถึงกันมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือ Nokia Dragon Pro ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Nokia กับดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีที่เหนือชั้นและสเปคที่จัดเต็มแบบไม่มีหวงบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหามือถือเรือธงตัวใหม่ ห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาดครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Nokia Dragon Pro ห้าจี ปี สองพันยี่สิบหก นี้มาในดีไซน์ที่หรูหราทันสมัยผสมผสานความคลาสสิกแบบโนเกียเข้ากับความพรีเมียมของสมาร์ทโฟนยุคใหม่ ตัวเครื่องเป็นวัสดุโลหะผสมกระจก Gorilla Glass Victus สาม ที่แข็งแรงแอร์กันรอยได้ดีเยี่ยม ขอบจอโค้ง สามดี ทั้งสองด้านหน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียด สอง เค บวก Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้ภาพลื่นไหลสีสันสดใสสุดๆ ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนโซเชียลมีเดียก็ฟินทุกมุมมอง ในเรื่องของประสิทธิภาพโนเกียจัดเต็มไม่มีกักเพราะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สี่ รุ่นล่าสุดทำงานคู่กับแรมขนาด สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในสูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์รองรับ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ทำให้การเปิดแอปโหลดเกมหรือถ่ายวิดีโอระดับ แปด เค ทำได้แบบไม่มีสะดุดพร้อมรองรับระบบระบายความร้อนขั้นสูง Vapor Chamber รุ่นใหม่ล่าสุดทำให้ตัวเครื่องเย็นอยู่เสมอแม้จะใช้งานหนักแค่ไหน กล้องก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นที่โนเกียพัฒนามาได้อย่างน่าประทับใจ กล้องหลัง สี่ ตัวประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี เซนเซอร์ PureView รุ่นล่าสุดค่ารูรับแสง f หนึ่งจุดหก พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง telephoto หกสิบ เอ็ม พี ซูม optical ได้ ห้า เท่า และกล้อง Depth หนึ่ง สอง เอ็ม พี ที่ช่วยให้การถ่ายภาพบุคคลดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ หกสิบ เอ็ม พี พร้อม เอ ไอ Beauty และระบบโฟกัสอัตโนมัติระดับโปร ใครที่ชอบถ่ายรูปหรือ vlog บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆ ในด้านแบตเตอรี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ และชาร์จไร้สาย หกสิบห้า วัตต์ เพียงแค่ชาร์จไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ได้แบตกลับมาเกือบเต็มและยังรองรับระบบ Reverse Wireless Charging สำหรับชาร์จอุปกรณ์อื่นอีกด้วย ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า เวอร์ชันใหม่ล่าสุดพร้อม Nokia ยู ไอ ที่เน้นความเรียบง่ายลื่นไหล ไม่มีโฆษณารบกวน และยังรับอัปเดตความปลอดภัยยาวนานถึง ห้า ปีเรียกได้ว่าซื้อมารอบเดียวใช้งานยาวๆ ได้แบบสบายใจแน่นอน เรื่องเสียงก็ไม่แพ้ใครเพราะให้ลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos ให้เสียงที่ดังกระหึ่มคมชัดและมีมิติใครที่ชอบดูหนังหรือฟังเพลงจากมือถือจะต้องประทับใจแบบหยุดไม่อยู่ นอกจากนี้ยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิก การปลดล็อกด้วยใบหน้า กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด รองรับ ห้าจี Dual SIM Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ เรียกได้ว่าใส่ฟีเจอร์มาแบบครบครัน สมกับเป็นมือถือระดับพรีเมียมปี สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริง สำหรับราคานั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ และไปจนถึงรุ่นท็อป หนึ่งเทราไบต์ที่ราคาอาจจะทะลุ สี่หมื่น บาท แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอระดับสูงกล้องเทพชิปแรงแบตอึดและดีไซน์สุดพรีเมียมก็ต้องบอกว่า คุ้มเกินราคา จริงๆ สุดท้ายนี้ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโนเกียหรือกำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่องในทุกด้าน Nokia Dragon Pro ห้า จี ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Smartphone ของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้ากับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกเพียบสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการปรับเปลี่ยนโทนให้สนุกขึ้น หรือเสริมเสียงดนตรีและคำพูดสไตล์ยูทูบเบอร์มากขึ้น ผมสามารถช่วยปรับให้ได้เพิ่มเติมครับ